สวัสดีครับพี่น้อง แนวทางหวยฮานอยนะครับมื้อนี้วันตรงกับวันพุธที่ 23 สิงหาคม ปี 2023 นะครับเด้อก็ดังคลิปวิดีโอตรงหน้าเลยครับผมนะเลขวินนะครับ 90123 นะครับ แคปหน้าจอได้เลยครับเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์แน่ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะครับ ติดตามกิตตินะครับได้บนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณนะครับกับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV ครับ สนับสนุนการหาข้อมูลง่ายๆครับผม กดไลค์กดแชร์ กดถูกใจโพสต์ทุกโพสต์ที่กิตติอัปโหลดครับผม หรือถ้าโชคดีจากตัวเลขที่กิตติคนคำนวณแบ่งปันแล้ว อยากสนับสนุนเป็นสินน้ำใจนะครับ เป็นน้ำเป็นกาแฟ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกการสนับสนุนครับพี่น้องนะครับผมก็แนวทางมื้อนี้ครับ ตามนี่แหละเลขเด่น0กับ3ครับ วิ่งรูด3ครับ2ตัวเน้นๆ3ตัวเน้นๆอย่างละ3ชุดครับ30 31 01นะครับ930 013 230นะครับอย่างละ3ชุดอย่างที่บอกไว้เนาะถ้าเชื่อมั่นในแนวทางก็เอาเฉพาะตัวเน้นๆไปครับ2ตัว3ชุดนะครับถ้ากลับพร้อมก็จะเป็น6ชุดนะว่างบนรางก็จะเป็น12ชุด12ตัวนั่นแหละนะครับบ่หลายดอกขอให้มันเข้าหมู่ว่านนี่เข้าอยู่เด้นี่เข้า1 5อยู่แต่ว่ามันน้อยสุดท้ายพุ่น <laughs> พี่น้องส่วนเลข3ตัวเน้นๆครับมีอยู่3ชุดคือกัน3ตัวคือกันถ้าตรงตัวก็6เนาะก็เป็น6เนาะถ้า6กลับก็สิเป็น18เนาะ18ตัว18ชุด หรือถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้นะครับ นี่เลยครับเลขเด่น2ตัว0กับ3ครับ เอาไปวิ่นครับเลขวิ่นข้างบนนี่ครับ09 00 01 02 03 39 30 31 32 33นะก็สิเป็น10ชุดกลับแล้วก็สิเหลือ16เนาะ00 33นะครับ30 03บ่ต้องกลับเนาะเลยเหลือ16ชุดบนล่าง32ชุดครับ เพิ่มไปอีกแต่ว่าเลขรูดต้องแน่นต้องแม่นเด้ <laughs> นะรูด19ประตูครับบนล่างกับ38ชุดนะครับผมหรือถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้อีหลีนะครับ แตกแน่นอน <laughs> นะมีแน่นอนแหละนะครับในหมู่บ้านก็มาตั้ง2ตัวได้1 2 3 4 5เนาะ4 2ใส่อีกละโอ้มา3นี่เนี่ย5 4แล้วก็1 5นะครับหมู่บ้านนี่หมู่บ้านเหล็กวิ่นผมหาโตเนาะ1 2 3 4 5อันนี้คือกันครับเมื่อกี้วิ่น0กับ3ไปแล้วเนาะอันนี้ก็เป็น99 90 91 92 93นะครับ 19 10 11 12 13 29 20 21 22 23นะครับ บวกกับ 0 กับ 3 ที่วิ่นไปเมื่อกี้เนาะก็จะเป็น 25 ชุด บนล่างก็จะเป็น 50 ชุดครับ บ่หลายเด้เพราะว่ามันสามารถเฮ็ดกำไรได้อยู่ <laughs> อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้ครับ แนวทางผมอะนะครับ ส่วนมากคนสิเริ่มเรียนแต่ตรงนี้แหละครับ พิเศษปกติ VIP นะ ถ้าผู้ใดสะดวกเริ่มแต่เฉพาะกิจกาชาดก็เริ่มได้เลยครับ นะ แต่ใส่ 25 ชุดเนี่ย หมู่ว่านเลยทั้งบนทั้งล่างเลยเด้นี่ VIP นี่นะครับ แต่ว่ามันบ่ได้เข้าตั้งแต่ พิเศษ พิเศษกับปกตินี่บ่เข้าไง มันต้องทบทุน <laughs> เพิ่มไปเรื่อยๆไงเอาทุนขึ้นนะครับถ้าบ่มาทั้ง3น้อยนี่ก็ ต้องทำใจนะครับเด้อต้องเตรียมตัวเตรียมใจไปพร้อมเพราะเลขมันมีเข้ามีหลุดนะครับ เนาะ วิทย์เป็นเลขชุด3ตัวได้10ชุดครับแบบบ่เบิ่นบ่ตองบ่หามนี่930 013 230นี่3ชุดแล้วอีก7ชุดก็เอาไปวิ่นเพิ่มเติมแล้วกัน นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหละครับ อยากสนับสนุน น้ำแก้ข้อแห้งกะบ่ว่ากันครับผม <laughs> ยินดีครับส่วนหวยลาวผมแบ่งปันไปแล้วเด้อพี่น้องไปกดเบิ่งในโปรไฟล์เด้อ ย้อนหลังได้เลยนะครับ บางท่านก็ เข้าใจนะครับบางท่านก็เล่นบ่ค่อยถนัดเล่นบ่ค่อยเป็นเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ การกดเข้าไปเบิ่งคลิปวิดีโอย้อนหลังเนาะ นะครับคลิปที่ลงไปแล้วแต่ว่ายังมาถามหาอยู่นะ คลิกที่รูปโปรไฟล์ของกิตติคนคำนวณครับ แล้วก็เลื่อนปัดขึ้นนะครับปัดขึ้นก็จะเห็นข้อมูลโพสต์ที่ผมโพสต์ในมือนั้นหรือเลื่อนไปเรื่อยๆก็จะไปเห็นโพสต์ <laughs> เก่าหลายๆโพสต์ครับผมเนาะ สามารถ กดเบิ่งในโปรไฟล์ได้ครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้สวัสดีครับ